มาบ่ายสาม
อ่า
หนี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 
เอาอะไร เอาจะกินไหมเนี่ย
กิน ศูนย์ ศูนย์ศูนย์
ตัวเอียง
ศูนย์เฮ็ดเวียกอารมณ์บ่ดี
เออ
ขอบคุณครับ อหย่างมันต้องพิธีรีตองขนาดนั้นจีถามเนี่ย
เออ เออ เอาคือว่าสิกอดมาหอดคือว่าสิแลนกอดเลย
โอ้ยขอให้ในคนหมักไหลเนี่ย
เอาเจ้าของเมาอยู่ได้ไรชดนี่ ลูกบ้านเป็นพยานป้าดผู้ใดว่าพะนะพี่น้อง
ผู้ใดมา
พัชรีมาแล้ว อยู่ในห้อง พัชรีอยู่ในห้อง
สุด อืม
ขอดูตาหน่อย
เอา
ไม่ได้นอนพี่ไม่ได้นอนได้นอนแป๊บเดียว นอนนิดนึงนัดกับ นัดกับไปปลุก พี่มาพี่อาบน้ำแล้วพี่พี่เผลอหลับไปแป๊บนึงนัดกับไปปลุกพอถึงสิบนาทีมันยังหลอนๆอยู่ก็เลยปลุกเลย
สอน
วันนี้พี่เน้นเล่นเดินเล่นร้องแค่สามเพลงพอ เอา
หัวแล้วยิ้มว่าฉันได้เศร้าอยู่เด้นี่
คือไอ้จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยบางทียิ้มยิ้มแบบใจหายเด้
เออนั่นเอง ตามสัญญาเลยนะลูกบ้านกอดแล้วกอดแล้วนะกอดแล้วนะ
เอายา